สวัสดีจ้า สุขุสุขคนเด้อจ้า มาพบกันเหมือนเดิมจ้า กับช่อง YouTube Wimol Chaya เด้อจ้าเด้อ วันนี้จะพามากินตำกุ้งสดจ้าพี่น้องจ้า ตำกุ้งสดยั่วยั่วกินไปแล้วครึ่งหนึ่ง <laughs> กินไปแล้วครึ่งหนึ่งก็มาตายให้หมู่เบิงจ้ะพี่น้องเอ้ย มามาจ้ะตำกุ้งสดยั่วยั่วโอ้ย มาพี่น้องปุ่มซะก่อน กุ้งตัวใหญ่มากเลยพี่น้อง แม่บ้ากระเสีย ของหมักจ้ะ นี่คือผักแป้น ใหญ่มากกุ้ง มาจ้ะพี่น้อง มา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 กินสุขุสุคนเด้อจ้าเนี่ย ยั่วยั่ว น้ำหลายหลาย ตรงลงอยู่พี่น้องเอ้ยน้ำ เอากระปุ่นห้อยใส่นี่เอ้ยสุดยอดพี่น้องเอ้ยนั่งกินลงไปติ ของแซ่บของมักนะจ๊ะเนาะ ไปอยู่ไสก็ขาดบ่ได้แม่นบ่จ้ะส้มตำนะจ๊ะเนาะ หากชอบกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยเด้อจ้าเด้อ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคนที่เข้ามาติดตามแล้วนะจ๊ะ จะได้เป็นกำลังใจให้ต่อกันนะจ๊ะเนาะ คนบ้านเดียวกันจ้า ข่อยยังบีออกอยู่มันโตใหญ่พี่น้อง ข่อยก็ย่าน กุ้งสด ร้านนี้แซ่บแซ่บพี่น้อง ร้านประจำมาย่ำใดกินย่ำนั่นจ้ะร้านนี้ อร่อยมาก ร้านอยู่ตลาดมาวินจ้ะ พระราม 2นี่จ้ะ ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะที่เข้ามาติดตามแล้วนะจ๊ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะจ๊ะเด้อ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะจ๊ะ มาจ้าพี่น้อง มันแซ่บอยู่ มันสิว่า <laughs> เว้าหลายบ่ได้ มันกำลังอร่อย นี่กะปูก็มี เบิ่งพี่น้อง อันมาตินเพิ่นย้านย้านได้กำปู เพิ่นบ่กล้ากินจ้ะ กุ้งคือกันเบิ่ง เพิ่นย้าน ดนๆ กินทีจ้ะพี่น้อง โอ้ย ข้อยลืมหัวหอม ลืมหัวหอมจ้ะ หัวหอมกับอันกระเทียมพี่น้อง มันจั่งเข้ากัน อร่อยจ้า มีกระเทียมนำ ตำกุ้งสดยั่วๆ จ้ะพี่น้องจ๋า มาเด้อ ตัวมันใหญ่เลยบีครึ่ง มาพริกกะหลาย เผ็ดเผ็ด เผ็ดจ้ะพี่น้อง เผ็ดแต่อร่อยจ้ะพี่น้อง เจอกันคลิปต่อไปเด้อจ้าเด้อ เข้ามาเบิ่งแหน่เด้อจ้า ดูทุกคลิปนะจ้า แล้วกดติดตามหน่อยเด้อจ้า ขอบคุณจ้า เจอกันคลิปต่อ